สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลังเลเลยราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดไม่ถึง ยี่สิบ นาทีร่วง ห้าร้อยห้าสิบ บาทวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าราคาทองคำตามประกาศของสมาคมค้าทองคำโดยราคาเปิดตลาดปรับลดลง ห้าร้อย บาทต่อบาทจากนั้นห่างกันไม่ถึง ยี่สิบ นาทีปรับครั้งที่สองลดลงอีก ห้าสิบ บาทรวมแล้วปรับลดลง ห้าร้อยห้าสิบ บาทจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้ณเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า รับซื้อที่บาทละ สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อย บาทส่วนทองรูปพรรณรับซื้อที่บาทละ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทห้าสิบสอง สตางค์ขายออกที่บาทละ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ